น้องน้องยัก,กได้รถทิฟบ่บ่ไม่ยักได้รถทิฟน่ะ สบายดีหน่อยสบายดีลมหน่อยหนึ่งเลยสบายดีสบายดี Сп มั้งนี้เปลี่ยนบ่สบายดีฮะสบายดีบ่องลองลองสบายดีพนมมือสบายดีมั้งนึกสบายดีแบบสบายดีอาจารย์นี่นะเจ้าแม่อาจารย์ว่ะอาจารย์ยุไสอาจารย์ยุโมโศปวงลาดสบายดีมั้งนึกเปลี่ยอป้องนี่ มานี่อาจจะถามเดี๋ยวนี้น้องไปยังมากอ่ะไปอยู่ห้องมาตรงเงียนมาน้อง,ของ,องเขาเงียนด้วยไสอยู่มกโซอยู่มกโซเดี๋ยวนี้น้องจะย่างกับบ้านน,น้องบ่งมีรถทีป่ะบอป้าทูน้องอย่างไก่เอาเนาะคนเดียวได้อดอ้ขอลมนึง่รงร่มหน่อยนึงนะนอ่าโอ้ขอเนื้อยางถามน้องชื่อยังก่อ ซื้อยังรอรถบ่เป็ี่ยนยังซื้อยังแถวชื่อมเแถาชื่อมอแม่ยู่หอบมออย่าง<อ>ล่งละออออมอหนึ่งหนึ่งมอหนึ่งหนึ่งโอ้แสดงว่าน้องหากับเขามอหนึ่งปีนี่มันบอกแม่นหา,ายจากบ้านนี้ไปพูดเนาะแม่นบอกมอแมนนะเอะนอน้องน้องหากับยายหงเหียนจากบ้านน้องนะ ด้วยตอนตอนที่นี่นองเข่าปอหานี่ไปเข่าอยู่เงี้ยบ้านน้องมันบอกบ้านเวียงพัฒนาน้องด้วยแล้วบันนี้นองไปเข่าม้อนหนึ่งนี่ไปเข่าอยู่มกซู่ด้วยนองยางไปทุกมือด้วยป้าทุงบุ๋มื่อ่ะกบมือแต่ว่าจะเข่าเงียนอนมือนุ่นมือแต่ว่าจะเข่าเงี้ยนอนด้วยนองก็มีอันหัวพักอยู่เงี้ยน่ะมีมีแต่ว่าน้องฮากจักกบ้านพี่ด้วย เขาบอยากนอนนะบอยากนอนด้วยเป็นยังบูนะมอานาน้องก็มีไอ่มีเอ๋ยมีน้องบ่มีมีมีไอไลายอ้มีไอไลายด้วยไอ้ไอยุบานเพื่อน่แมนเขาเจ้าว่าเขาแงนบ่บอกเขาและบอกเขาเขาเจ้าเอาเมียมา่ลตะตีด้วยโอ้เดี๋ยวนี้น้องยุบนะพ่อเม่พ่อเม่แถาแกแล้วแถาแกแล้วแถาแกแล้ว น้องตรงอยางนี้ยางอู้ไก่ได้พี่น้องไก่เติบน่องอย่างอยางผู้เดียวอีกไล่คนมันยักเพ่คือเห็นน้องอย่างผู้เดียวเดี๋ยวนี้ใช่ไหมอย่างมาผู้เดียวจะนีผู้ยานะบอกผู้าน้องเคยหเล่าพีเคยโอ้จักรลักน้องโหบอกจากคงเฮียนน้องมาพี่หนึ่ะบุญน้องมุกโซนะ้อง ประมาณ7 7กิโลเมตรได้อายบานประมาณ7กิโลเมตรน้องขอให้ยางเมื่อจะเนียวนออน้องน้องอยากได้รถทีบบ่บ่บ่อยากได้รถทีบน่ะอยากได้ก็บ่ซั่นนะได้ก็บ่สร้างขี้ด้อถ้าว่าได้น้องก็ขีไปโรงเียก็สบายกว่ายางโอ้น้องก็เฮียน บัวช้างบัวช้างคียู่เพื่อนมีบ่รถทิพบ่มีนะบ่มีถ้าได้รถทิพกับบัว้างคีพ่อแม่พ่อแม่อยู่กันเห็ดยังก่อเห็ดไ้เห็ดนาเห็ดไอเห็ดไ้เนาะดยสรงเจ้าเฮียนเนาะดยเจ้าก็ต่างใจเฮียนอยู่ทีเฮียนเก่งอยู่่บบ่บ่เก่ง เดี๋ยวนี้เดือนซิบส์เนาะเขาเข่าตั้งแต่เดือนเก่ากันบ่าวเออได้ที่ยังเดือนเก่าที่ใหญ่ใหญ่ที่ใหญ่ใหญ่ที่ยังบ่ว่าบัว่าเออก็เฮียนบุเก่งก็ย่าแต่ว่าตั้งใจเฮียนเนาะด้วยตั้งใจเฮียนพอเฮียนให้มันจบเนาะจะได้ไปเฮียนตัวอยู่ต่างแขวงต่างเมืองจะได้มีวีซ่าสีบนี่ยนอนผู้ตองนาทอถอยผู้ตรงออกเด้อด้วยน้องตั้งใจเฮียนเด้อด้วย ต่างใจเฮียนติ๊กๆิ๊ก่ต้องโทษทอยละมีมือหนึ่งครัตกจบมดเจ็ดแล้วเขาก็ไปเฮียนตัวอยู่ตั้งแพงเมื่อเขามีวิชาความหูแล้วเขาก็กลับมามีอาชีพของเขาเราก็สามารถเลี้ยงพ่อแม่ได้นะน้องให้น้องพยามเฮียนหลุดทิพน้ำมูด้วบางทีมีผู้ใหญ่ใจบุญผลซื้อหลุดทิพให้อาา่บ่อยากเอานะบ่อยักเอายักยางได้ Ơi Nó ngang mắt kia, nó ngang mắt Nó thích bây giờ không? Không Nó chắc không? Không có sáng Không có sáng đầy ngồi hiên khí ơ Không tí Không có ai van à. าน้องเอาลูทีป์ก็ขี้ไปขี้มากก็สบายกว่ายาน้ออาจจะซื้อให้เอาอ่ะเอาได้เอาได้กูมาสั่งฮะเอาได้กูมาสั่งน้องกับเฮียน้องแน่มูคูเขายังขี้เปลี่ยนลูทีปเขาขี้เปลี่ยนขี้ยังเหอน้องกับเฮียนเอากเปลี่ยนมานานน่องก็ขี้ไปอย่งเฮียนน้องเอาน้องเอามาสั่งมาสั่ง อายุน้องจักปีและ้ะ13-14เต้ยอะ14ปีบ่ฮอดเตี้ยหมดละ6แตะมาน nah ้องเอออยู่ม um ้อนึงอยู่ห้งเรียนมกโซน้อง้วยเออถ้าใดนี่เอาน้องรูทีนมังบุษังบุษังเพิ่นบุษังนะพี่น้องบ่อานจี้โซนให้เอาบ่อานจี้โซนให้น้องคิดรูทีนเป็นเอาบ่เอาแต่บุษังนะ ไอ,อจีโซนให้เปลี่ยนเลยนะเอาเนาะบูคู่นะบูไ<ส>อ้จีโซนให้เปลี่ยนแน่นอนตกเปลี่ยนเลยไอโซนนี่นะคิโลทีฟน่ะแ <ś c oughs> ท,ท้โอเคเนาะวัดแท,ท้วัดตัววัดแท้ถ้าน้องตั้งใจน่ะเฮ้ ถ้าน้องตั้งใจนี่ขี้เป็นแน่นอนตั้งใจน้องอาเจสอนใอ้ขี้ไอ้ส้นอยู่ครับเอาเออโน่นี้เอามาจับมือเออโอเคเนาะด้วยเอาเนาะ้องเออเนาะทำนี้ผู้ใหญ่ใจบุญเสียเอาเลยเนาะโอเคบัานนี้น้องยางกับเพื่อนบัานนี้นะเนาะแมนเอาโชคดีเนาะยางไประมัดระวั้งเนี่เพราะว่ายั้งไก่จะหดบ้านนงเด้วยเนาะคอยยางก็ไป เพราะว่าน้องก็อยางมาทุกมือน้องเลยโอ้ไก่เติบไก่เติบอ่ะให้น้องโชคดีนะตั้งใจเฮียนนะเหมือหนอ่ะไอ่ได้เราทิฟแล้วไอ่ะจะน้ำมาหาน้องไอ่ะอะจะสอนน้องเฮียนเราทิฟเนะอะไปไปมาปั่ใจไหลเจ้าเจ้า